โอ้โห ห้อง backroom สถานที่คุ้นเคย ทุกคนจำได้บ่ครับ ตอนที่ผมเล่นเกมห้อง backroom ในครั้งนั้นเฮ็ดให้ผมประสาทหลอนไปจนถึงทุกมื้อนี้ และนี่คือห้องอะไรเอ่ย เอ้ย The Backroom Roleplay โอ้โห สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะ มื้อนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันนะครับเนาะ ซึ่งอยู่ในโหมด The Backroom Roleplay กันนะครับเนาะ ซึ่งเกมนี้สิเป็นเกมที่ให้เฮาหาทางออกครับทุกคน โอเค นี่มันอะไรเนี่ย The Back เอ้ย เฮาสามารถวาร์ปไปได้พร้อม อุ้ย น่ากลัวนะเนี่ย เอาละครับทุกคน ไผที่เล่นเกม Backroom แล้วสิสงสัยกันเลยครับว่าหลอดไฟนี่เปลืองค่าไฟอีกเช่นเคย เอ้ย หาทางออกก่อนครับทุกคน เอาละครับ จังหวะนี้เราต้องหาทางหนีอีกเช่นเคย เกม เอ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะ เสียง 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 ตายแล้ว โอ้โห ลูกศร ลูกศร อ๋อ มันมีลูกศรชี้บอกอยู่ครับทุกคน ว่าเฮาต้องไปทางใด โอเค รู้แล้วล่ะ ทางออกมันต้องอยู่ทางนี้แน่นอน ห้อง backroom นี่มันน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรดีนะเนี่ย เขาวงกตนะฮะทุกคน เขาวงกตภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่า backroom เอ้ย นั่นมันอะไร อะไรเอ่ย โอ้ย เฮ้ย สี่เหลี่ยมประหลาดประหลาด โอ้ย บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นหยังเลย บ่มีความเกี่ยวข้องหยัง และนี่คือลูกศรสัญลักษณ์สามโต หนึ่ง สอง สาม โอเค เฮ้ย เสียงหลอนมาจากไหนเนี่ย และอิหยังนี่ อิหยังนี่ อิหยังนี่ กระดาษครับทุกคน กระดาษเหี่ย แล้วจะไปทางไหนต่อวะ เฮ้ย ทางนี้ทางตันครับทุกคน ตายแล้วไง ทำไงดีล่ะทีนี้ โอ้ย ลูกศรกันไปซี้อยู่ไกล ไผจะไปรู้ว่าไปทางนี้ เอาจริงๆเด้อครับทุกคน ห้อง backroom นี่ในความเป็นจริงแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่ง มีหรืออาจสิบ่มีก็ได้นะครับเนาะ น่าจะเป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นของผู้คนนะครับเนาะ อันนี้ก็จะอยู่ในโหมดของ Dream Crawl ไปพร้อมครับทุกคน น่ากลัวอีหลีครับ ซึ่งใน TikTok นี่ มีคนเอาลงบักหลายครับ เรื่องพวก Dream Crawl แล้วก็ backroom ครับเนาะ เป็นอีหยังที่น่าพิศวงอีหลี จนทาง Roblox ได้สร้างเกมนี้ออกมาครับ โอเค เฮาฟ้าวตามลูกศรไปดีกว่าว่า ตรงทางที่ลูกศรบอกนี่มันสิมีอีหยังครับทุกคน จื้อ สอดมาทางเดิม เพิ่มเติมคือ โอ้โห มันจะกว้างเกินไปไหมเนี่ย นี่แหละครับทุกคน ผมเห็นแล้วผมขนลุกเลยอะ เหมือนห้างสรรพสินค้าที่บ่ทันมีผลิตภัณฑ์ได้เอามาลงครับทุกคน เอาจริงๆ เฮาตามลูกศรไปจนว่าสิสับสนมึนงงไปเบิดแล้ว บ่รู้ว่าไปทางใดแน่ครับทุกคน เดี๋ยว ห้องนั้นมีลูกศรบ่ คันเฮาไปทางนี้ปุ๊บ มันก็บ่มีลูกศรครับทุกคน เอ้ย เชี่ย เฮ้ย มันจะทำให้เราประสาทหลอนมากขึ้น รีบหนีจะดีกว่า โอเค ลูกศรมันบอกไปทางพี้ ปึ๊บ นี่เฮาก็ย่างมาตั้งไกลแล้วครับทุกคน บ่ทันเห็นมีวี่แววทางออกเลยครับทุกคน หรือว่ามันวนลูปกลับไปกลับมา เดี๋ยวนี้มันน่ากลัวเหลือเกิน สงสัยเจ้าพวกนั่น โตประหลาดสีดำๆ มันคงสิฆ่าผู้คนที่เข้ามาในห้อง backroom แท้แน่นอน เฮาจะตกเป็นเหยื่อมันเด็ดขาด ฉันจะไม่ตกเป็นทาสคุณหรอกค่ะ เพราะฉันคือคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ ละ
ไม่ว่าแกจะหนีไปทางไหน เราเหล่าตัวประหลาดในห้อง backroom จะตามไล่แกไปทุกที่ เพราะเราคือตัวประหลาดและแห่งจินตนาการ
โอ้ยไม่เอาแล้วครับ ผมกลัวแล้ว ไปทางไหนต่อเนี่ยเฮ้ย กลัวกลัว เอาลูกศรหายไปแล้ว เดี๋ยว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 เอาจริงๆพวกเรียนจุดตาไล่หมดเลยครับทุกคนตอนนี้ ลูกศรมันชี้มาบอก อ้าว โอ้ยผมสับสนไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้ว ยุย คนจะโดนด้วยฟันแทงอะไรที่หน้าแหลมๆคมๆ ตัวประหลาดมันจ้องจะเล่นงานเฮาอยู่ครับทุกคน เฮ็ดเสียงประหลาดประหลาดใส่เฮาและเสียงพวกนั้นมันน่าจะเป็น ผู้คนที่โชคร้ายนะครับเนาะหลุดเข้ามาในห้อง backroom และถูกซุมหมู่นี้ทำลายจนเสียชีวิต เอาแล้วไง ลูกศรมันหลงแล้วไง โอ้โหตายแล้วครับทุกคน ผมหลงแล้วฮะ ตอนนี้ไฟมันก็มืบมืบมากๆทำให้เราปวดหัวเป็นอย่างมากตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้เขาทำการหาลูกศรอยู่เช่นเดิม ไม่รู้ว่าลูกศรหายไปไหนแล้วนะฮะ ลูกศรไปไสวะ เอา หลงเบิดระบาดนี้ เอาอยู่ทางไหนวะ ทุกคนผมสับสนแล้วอ้ายทางออก เออเจอแล้ว ทุกคนเจออ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ไม่ใช่ทางออกเหรอ แล้วป้ายมันเขียนว่าอะไร L C C Exit ทางออก อ้าว โอ้ออกได้ครับทุกคน เฮ้ย กว่าจะออกได้ เอาละครับ เข้าไปหน้าต่อไปกันดีกว่า Habitable Zone นะครับเนาะ โซนนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
เข้าไปใน Back to Level 0
เฮ้ย เอาจริงๆนะครับทุกคน เลเวลของ backroom แต่ละเลเวลน่ากลัวอีหลีแล้วก็แต่ละเลเวลสิมีตัวประหลาดแปลกๆออกมาพร้อมครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเลเวลพวกคิตตี้เลเวลแบบสีเหลืองเลเวลแบบน้ำโดยเฉพาะน้ำเนี่ยครับทุกคนหรือที่เรียกว่าห้อง backroom สระว่ายน้ำเป็นอีหยังที่น่ากลัวมากๆเลยครับทุกคนที่เกี่ยวกับน้ำนะครับเนาะประทานน้ำคืนนี้โอ้โหตายครับมองครับทุกคนเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้กินเสียเวลา ไปเข้า back to level 0กันเลยดีกว่า จึ๊บโอ้ย เอาทุกคนกลับมาหมองเก่า หรือว่า ทางออกที่เขาออกไปนั่นคือเป็นการจบเกมของ map นี่หรือยังไงแล้วยังไง เดี๋ยวกลับไปด้านหลังดิมีอะไร ด้านหลังนะฮะก็จะมีพวกภาษาอังกฤษแปลกๆนะฮะอ้าว แล้วเรามาหยุด หลุดมานี่อีกแล้วครับทุกคนโอ้ยอะไรกันแน่เนี่ยอันด้านหลังเขาคืออหย่างวะ เฮ้ยสวยแล้วไง ตอนนี้ผมโคตรสับสนงงงวยกับเกมนี้แล้วนะฮะ เฮ้ยผมหลอนไอ้ กลัวแล้วกลัวแล้วเอาละครับจังหวะนี้ขนหัวลุกแล้วครับตอนนี้ผมเล่นไปมือสั่นไปครับทุกคน โอ้ยจังหวะนี้ทางเก่าทางเดิมเพิ่มเติมคือ เราจริงๆด้านนี้เขาเล่นไปแล้วเหมือนมันจบเกมแล้วมันเริ่มต้นใหม่เอาเป็นว่าผมเห็นสัญลักษณ์พวกสี่เหลี่ยมน้อยๆแน่ๆอยู่ข้างหลังห้องเฮาเริ่มต้นนะครับเนาะผมจะลองกดไปหม่องอื่นครับว่ามันสิมีด่านอื่นให้เฮาได้เล่นอีกบ่เหมือนว่าด่านนี้ก็เล่นไปก่อนนะจ๊ะเอาทางตันนะฮะ โอเคทางนี้ทางนี้ เฮ้ยห้อง backroom สุดหลอน เอาละครับตอนนี้เดินตามลูกศรไปเรื่อยๆครับทุกคนมันคงสิมีทางออกที่เฮาเคยผ่านมาแล้ว และเฮา ก็จะได้เริ่มด่านอื่นๆใหม่ เอ้ย โอ้โห โหดร้ายเกินไปไหมตัวประหลาดบ้า ช่องแคบมาลกานี่มันก็แคบเกินไปไหมเนี่ย เดินไปนะฮะทุกคนเอ้ย เชี่ยเชี่ยเอาละครับเดินตามลูกศรไปลูกศรนี่คือสิ่งที่ปลอดภัยและ อะไรอะไรยังไงลูกศรมันหายไปไหนแล้ว ลูกศรมันหายไปไหนวะ ลูกศรมันหายไปไหนทุกคน ลูกศร ลูกศร หายไปแล้ว พวกกระเทยไม่ต้องขี่กันแล้ว
กระเทย กระเทยทั้งหลาย โอ้มึงไม่ต้องขี้แล้ว
ปืนแม่งวอนตีนจริงๆนะเนี่ย
ใช่ มันมาเรียกใครเนี่ยกระทงกระเทยนะฮะ
โอ้ยตายแล้วฮะทุกคนลูกศรหายอ๋อฮะดิ ตาซื่อหรือเปล่าฉันอยู่ตรงนี้ ขอโทษครับพี่เฮ้ย อารมณ์เสียนะทางนี้เลยโอเคครับขอบคุณมากครับคุณลูกศร เอาละครับจังหวะนี้ เฮ้ย ลูกศรเอ้าเหียอีกแล้ว อย่าว่าไม่เห็นนะ ลูกศรมาอยู่ทางนี้โอ้ย โอเคใกล้จะถึงทางออกแล้วครับทุกคนอดใจอีกนิดเดียวเสียงประหลาดประหลาดพวกนี้ก็จะได้หายจากหัวเราไปแล้วนะฮะ เอาละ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 จังหวะนี้เอา ลูกศรกลับหายครับทุกคนโอ้ยพี่ลูกศรคือบ่อยู่ไกลๆกันแน่ผมสับสน อ๋ออยู่ในออกโอเคเรียบร้อยเย้ และแล้วก็ถึงทางออกสักทีเอาละครับหลังจากที่เราออกจากของ backroom บางหันได้แล้วนะครับเนาะก็จะมีอยู่3โหมดนะครับเนาะก็จะเป็นโหมด Entity นะครับเนาะ Wanderer นะครับเนาะแล้วก็ MEG อันนี้ก็จะเป็น Back to Level 0ได้เริ่ม แมปเก่าครับทุกคนเอาเป็นว่าทั้ง3ตัวนะครับสีดำสีเทาสีแดงผมคิดว่ามันอาจจะเป็นห้อง backroom อื่นๆนะครับเนาะเอาเป็นว่าอันนี้ผมก็บ่รู้คือกันเด้ผมก็บอกไปก่อนเอาเป็นว่าเฮาลองเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าในฐานะที่ผมแบบมักอีหยังแบบ ล่าล่าบูบูท้าผจญภัยแล้วก็แบบ เลือดคลั่งนะฮะเอาเป็นว่า บ้าพลังก็ไปสีแดงกันเลยดีกว่าอาจึบ นี่มันห้างสรรพสินค้าว่าแล้วว่าต้องเป็น map ใหม่โอ้โหสุดยอดขอเปิดหูเปิดตาซะหน่อยโลกแฟนตาซีแห่ง blackroom และนี่คืออะไรหิวน้ำกินน้ำสักนิดนึงได้ไหม โอ้ยอิ่ม ไปดีกว่าครับทุกคนว่ามีเวลาจะมาสนใจแล้ว เอาละครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดสีแดงครับทุกคนห้อง blackroom นี้คงจะเป็นห้องอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
ผ่านประตูทางขวา จนกว่าคุณจะชนกำแพงเล็กๆน้อยๆไปทางซ้ายแล้วไปทางขวา ขวาอีกครั้ง
หมื่นตืบจ้าเอาละเดี๋ยว ผ่านประตูทางขวา จนกว่าคุณจะชนกำแพงเล็กๆน้อยๆไปทางขวาแล้วไปทางซ้ายแล้วไปทางขวาขวา ขวาซ้ายขวาขวา ปึ๊บขวา เอ๊ยยังไงวะ ขวาแล้ว อะไรยังไง ขวา จนกว่าเธอจะชนประตูใช่ไหม แคบๆใช่ไหมเป็นบอ ขวา ซ้าย ซ้ายแล้วก็ยังไงซ้ายขวา โอ้ยมืดแท้โอ้ยทางตันโอ้ยตายแล้วห้อง backroom level นี้มันน่ากลัวไฟก็บ่มีครับทุกคนโอ้ผมคิดว่าห้อง backroom เดี๋ยวมันมีไฟมันสิตะยานแล้วอันนี้มันบ่มีไฟจักหม่องเลยถึงมีมันก็กระพริบกระพริบอยู่นี่ครับทุกคน สวยแล้วไงสวยแล้วไง ขนลุก คนอ้ายอ้าย
คนอ้ายอ้าย
อ้ายผีอ้ายเหรอ
แกจะไปไหน มาให้จับได้ดีๆวะ
อ้ายอุ้ยตกใจอีหลีครับทุกคนว่าไงนี่อ้ายอุ้ยตายแล้วตายแล้ว
แกดีฉันไม่หมดหรอกโอ้
โอ้ยอย่าวิ่งเร็วสิ กลัวแล้วกลัวแล้วเอ้ยเอาละจังหวะนี้ทำก่อน
แกคิดจะหนีอย่างนั้นเหรอมา แกหลุดออกมานี่แล้วแกไม่รู้สินะว่าแกจะออกจากที่นี่ไปไม่ได้แกออกไปไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้โปรดอ้อแอะอ้อแอะกลัวแล้วไม่รู้จะไปทางไหนแล้วตอนนี้โอ้สับสนผมไหม
แกดีแบบนี้บนหรอกนา มาให้จับกินซะดีๆยิ่งหิวอยู่ นานๆทีจะมีคนเข้ามาครั้งหนึ่ง
ว้ายไม่จริง
ขอสิงหน่อยแล้วกันอัชวับปับอ้าว
ขอ อ้าว
เฮ้ยทำไมทำอะไรไม่ได้วะเฮ้ย แกมีพระหรือเปล่า
โอ้ยไม่มีครับพี่อ้าวหายไปแล้วครับทุกคน น่ากลัวสุดๆไปเลย กลัวแล้ว เอาจังไหนบดีเฮา สับสนไปแล้วครับทุกคน ทางเอ้ยแสงสว่างแสงสว่าง แมนบอแมนบอโอ้ยมันไม่ใช่ทางออกสิ เอาละครับทุกคนตอนนี้สับสนงงๆหมดแล้วครับเพราะหัวไปทางไหนทางไหน เอ้ย ไม่รู้ทางออกแล้วนะฮะตอนนี้ เอ้ยเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบักหามเอ้ย เอาละครับทุกคนไปตามทางแสงสว่างสว่างดีกว่า ไปทางมันมีทางออก เอาจริงๆเด้อมันจั่งใดวะผมจำทางบ่ได้ดอกป้ายที่เขาว่าไปทางขวาแล้วเราก็ไปแคบๆจนชนกำแพงแล้วเราก็ไปทางซ้ายแล้วก็ขวาขวาอีกเทื่อหนึ่งตอนนี้ผมบ่รู้ว่าไปทางใดไปทางใดแล้วครับทุกคนสับสนมึนงงไปหมดแล้วทางออกที่เราว่ามันคงสิอยู่หม้องนี้แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่โอ๊ยบ่แม่นครับทุกคน ท้อแล้วนะ โอ้โห ต้องขอโทษทุกคนอีหลีครับทุกคนด้านบางหันผมสับสนมึนงงอีหลีครับ ขนาดผมปรับแสงหน้าจอโทรศัพท์จนสว่างสุดขีดมันก็ยังบ่เห็นคือเก่าครับ ซึ่งเป็นอุปสรรคในการหาทางออกเฮาครับทุกคน เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมสิพาทุกคนไปหา map อื่นเล่นกันครับทุกคน โอเค มาเลือก map เลยดีกว่า อันนี้ก็สิอยู่ที่เลเวล94ครับทุกคน เป็นเลเวลสนามหญ้านะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นเลเวลหมองมืดๆครับทุกคน The Pool Room โอ้ อันนี้ก็เป็น backroom น้ำครับทุกคน โอ้โห สุดยอดว่ามาแล้วขนลุกเลยอะทุกคน โอเค ด่านว่าหันทำบ่ผ่านเลยอะ เอาต้องมาเล่นด่านหนีใหม่ครับทุกคน โอเค ก่อนที่จากกันไปในครั้งนี้นะครับเนาะ ผมจะพาทุกคนไปลองเล่นด่านแต่ละเลเวลกันดีกว่าครับทุกคน เล่นเลเวลเดียวนะครับก่อนที่จากกันไป อันนี้ก็มีอีกครับทุกคน เลเวล8เลเวล7เลเวล6เลเวล5โอ้โห เลเวลสีแดงก็มีครับทุกคน สุดยอด เอาเป็นว่า ไปพูนครับ ไปเลย ก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะในครั้งนี้เราจะมาเล่น เลเวลสุดท้ายกันเลย เลเวล 94 ไปเลยดีครับ ว้าวโอ้โหสุดยอด เลเวลนี้นะฮะอยากจะบอกเลยทุกคน เป็นเลเวลที่เกี่ยวกับสนามหญ้าครับทุกคน ทุ่งหญ้าโล่ง แล้วก็บ่มีที่สิ้นสุด แล้วก็สิมีบ้านสไตล์ Dreamcore ตั้งอยู่เดียวๆครับทุกคน แสดงให้เห็นถึงว่า ณ ที่เราอยู่ตอนนี้คือ Dreamcore และเพิ่มเติมคือ ลูกศรประหลาดๆครับทุกคน เอาจริง คันเพลงพวก Dreamcore เข้ากับที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ ก็คือเหมาะครับทุกคน อันนี้ Dead End ตายตอนจบเหรอ ว้ายมาสร้างว่าเทบาที่นี่ เอาละครับทุกคน เฮาเล่นแต่ละเลเวลเฮาต้องหาทางออกครับ ชื่อบ้านหลังนี้มีไผอยู่บ่น้อเอ้ยมีไผอยู่บ่น้อครับฟังนี่ เก็บค่าน้ำเด้อครับเด้อ เก็บค่าน้ำ
ไม่มีค่าน้ำหรอกนะ มีแต่หัวใจและก็รอยยิ้มโอ้
โอ้ยบอกจะส่วนร้อนครับทุกคน เอาจริงๆเด้อคันผมมีเงินหลายๆอีหลีนี่ ผมสามารถสร้างบ้านสไตล์ Dreamcore แล้วก็ตั้ง บ้านอยู่สนามหญ้าจั่งซี้ก็ได้ครับทุกคน แต่ว่าต้องซื้อที่ดินนะครับเนาะ แล้วก็สามารถเปิดกิจการ ให้คนเข้ามาเที่ยวชมก็ได้ครับทุกคน เป็นสถานที่ถ่ายรูปก็ได้ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ซื้อที่ดินนี่ ที่ดินเราต้องซื้อแบบ โอ้โห บักหลายไร่ครับทุกคน เอาจริงๆ คันสิเปิดกิจการการถ่ายรูป แล้วก็หม่องสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนาะ โอเค ตอนนี้บ่มีเวลาสิมาเว้าแล้ว หาทางออกดีกว่าครับทุกคน เพราะว่าบ้านแต่ละหลังที่เราเห็นนี่ รู้สึกเหมือนห่างกันเป็นวาครับทุกคน แล้วก็มีความแบบสไตล์ดรีมคอร์นิดนึงเนาะครับเนาะ ซึ่งให้เห็นถึงความแบบแปลกๆ แล้วก็หวั่นไหว รู้สึกบ่แน่นอนเนาะครับเนาะ เพราะว่านี่ที่เราอยู่นี่เป็นโลกความฝันครับทุกคน ดรีมคอร์ blackroom แล้วก็สิ่งที่พลาดบ่ได้ในการฝันเลยคือ Lucid Dream Lucid Dream เป็นการฝันแบบรู้ตัว ฉะนั้นเราต้องหาทางออก เฮ้ย ไม่น่ารอดแล้วนะเราทางนี้ ดูสิ หญ้าอันบักใหญ่มันตั้งล้อมรอบบ้านนะฮะ แล้วเราสิไปทางไหนวะ บ่มีฮอดลูกศรบอก สิย่างเลาะตามบ้านนี่ก็บ่ได้ครับทุกคน เราต้องหาทางออกให้ไวและเร็วที่สุด เฮ้ย เข้าตามซอกนี่ได้บ่วะ บ่ได้ครับทุกคน เฮ้ย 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 แสงสว่าง โอ้ บ่แม่น บ้านห่ามเอ้ย เอาละ ตอนนี้มีฮอดบ้านเทิงอันนี้ก็มีครับทุกคน โอ้โห มันเดินช้านะเนี่ย ขนาดเราอยู่เทิงภูเขาครับทุกคน ก็ยังบ่เห็นวี่แววทางออกเลยอะ เอ๊ะ เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ ไปดูเลยแล้วกัน หรือว่าจะเป็นจุดทางที่เรามา โอ้โห แม่นแท้ๆ แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ อะชึบ ไป ไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ไปเลยครับทุกคน ทางออกค่อนข้างสิยาก แต่ว่าสไตล์แบบนี้ มันรู้สึกอยากนอนเว็นเป็นอย่างมากครับทุกคน โอ้ย คิดแบบเรานี่มันคงแบบสบายแน่นอนครับทุกคน โอ้ย หาทางออกครับทุกคน หาบ่ทันพ้อทางออกเลยอะ เอาจริงๆ เกมนี้ในโหมดนี้นะครับเนาะ ได้รับแรงบันดาลใจจาก Dreamcore แล้วก็ Backroom เป็นอย่างมากครับทุกคน เพราะว่าในฉากที่อยู่ข้างเทิงที่ผมที่กำลังสิไปนี่ มันก็มีอยู่ใน TikTok ครับทุกคน โอ้โห ผมนี่เป็นคนที่มักแบบพวก Dreamcore Backroom เนาะครับเนาะ เพิ่งสิมามักหว่างอยู่ ปวส. เนาะครับเนาะ มันรู้สึกเฮ็ดให้แบบสำบาย บ่แน่นอน เป็นความฝันในวัยเด็กเนาะครับเนาะ นี่เลย เอาจริงๆเด้อ ตามหลักวิศวกรรมแล้วการสร้างบ้านแบบนี้คงบ่ได้ครับทุกคน รากฐานนี่คือสิหลุด แล้วก็เอียงเนาะครับเนาะ เอาจริงๆ เราต้องปีนออกไปขึ้นไปทางพี้บ่วะ แม่นบ่ แม่นบ่ เฮ้ย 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 ตาหยังวะ เฮ้ย เฮ้ย ทางออกแน่นอน แม่นบ่ แม่นบ่ ไปดิ ไปดิ โอ้ย ไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย บักใหญ่ บักใหญ่ แล้วทางออกมันอยู่ทางไหนเนี่ย โอ้ย อีกแล้ว อันนี้ก็ไม่แพ้กับเลเวลที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้ครับทุกคน กว้างขวางแล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ หาทางออกเนี่ยเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะเนี่ย โอ้ สวยแล้ว นึกว่าแบบมันจะมีซอกๆ ตรงนี้นะฮะ ที่แท้ไม่ เอ้ย เอ้ย อ้าย หลุดแมป เออ What ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Roblox ในโหมด Backroom ในครั้งนี้นะครับเนาะก็ถือซะว่าเฮาเล่นมาทั้งหมด3 map นะครับเนาะ map แรกก็จะเป็น map แบบสีเหลืองๆนะครับเนาะ map ที่ 2 ก็เป็น map แบบมืดๆเป็นคล้ายๆห้างสรรพสินค้าและ map สุดท้ายครับทุกคนเป็น map สนามหญ้าโล่งๆแล้วก็บ้านตั้งเดี่ยวๆห่างกันเป็นวานะครับเนาะซึ่งด่านสุดท้ายนี่เป็นด่านที่เกี่ยวกับ Dreamcore ครับทุกคนซึ่งเป็นแบบพวกจั่งใดว่าภาพแปลกๆแนวแปลกๆที่เกี่ยวกับความฝันครับทุกคน แล้วก็เป็นภาพประหลาดๆที่เกี่ยวกับสุนทรียภาพนะครับเนาะเป็นภาพแบบจั่งใดว่าน่ากลัวเอาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นแบบภาพความฝันในวัยเด็กครับทุกคนสะท้อนถึงแบบเฮาฝันประหลาดๆแล้วก็น่ากลัวตัวประหลาดนี่ใน Backroom เป็นตาย้านอีหลีครับทุกคน เป็นตัวดำๆเนาะโอ้โหเล่นที่มีขนลุกเอาจริงๆ แต่ว่าในโหมดนี้นะครับเนาะมันสิมีหลายเลเวลครับทุกคนเท่าจะเป็นเลเวลน้ำเลเวลต่างๆนานาเลเวลสีแดงนะครับเนาะแต่ว่าเอาจริงๆคันไผเล่นเก่งนะครับเนาะก็สามารถหาทางออกได้ง่ายครับทุกคน เอาจริงๆห้อง Backroom มันเหมือนเขาวงกตครับ ซึ่งด่านมืดๆที่ผมเล่นไปก่อนหน้านี้ผมบ่ผ่านและด่านนี้ก็บ่ผ่านอีกเช่นเคยครับทุกคน แต่ละด่านมีความยากบ่คือกัน ด่านที่ผมเล่นไปนั้นมันบ่มีไฟมันเลยแนมยากเอาจริงๆด่านนี้ปุ๊บนึกว่าสิผ่าน มันก็บ่ผ่านเพราะว่ามันกว้างแล้วก็หายากอีก แต่ว่าด่านแรกมันยังไคอยู่มันยังมีอั่นลูกศรชี้บอกทางครับทุกคน เอาเป็นว่าแล้วครับเนาะคันไผมักคลิปที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับคลิปหน้านะครับเนาะคันไผอยากให้ผมเล่นเกมที่เกี่ยวกับ Backroom อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย สนใจซื้อบ้านสไตล์ Dreamcore ไหมครับ ที่ดินแปลงนี้1 ล้านบาท พร้อมบ้านสวยๆตั้งอยู่กลางสนามหญ้าที่ไม่มีที่สุดที่ไม่มีอะไรนะ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่อยู่แล้วไปแล้ว